หวัสดีจ้ามื้อนี้ได้เวลากินแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วเด้อเอามาหอยบัดที่นี่ เดี๋ยวตักก่อน ร้อนๆอ่อมบักหอยร้อนๆโอ้ ปวดนะ เบิ่ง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 ค่ะเบิ่งค่ะ แต่แซ่บแต่แซ่บค่ะปวดนะ อือ อ่อมบักหอยโข่งค่ะอ่อมบักหอยโข่งนี่นะเป็นตาแซ่บคือหยังนี่คุณมุมผักกะแยงบัดที่นี่ ขออนุญาตกิน มาเด้อค่ะกินข้าวมาเด้อค่ะ มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันเด้ออ่อมบักหอย อันดับแรกก็คือสิจ้ำแจ่วก่อนเนาะ <coughs> จ้ำแจ่วก่อน ชิมมึงก่อนนะ อืม อีพ่ออีแม่แซ่บ ซิมบักหอยดู กินได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ยคือฮ้อนแท้บัด โหฮ้อน <coughs> เนี่ย แต่ละหัวมันเนี่ย หวานหวานค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ จ้ำแจ่วแก้วไม่สำนีละค่ะกินแบบประหยัดประหยัดเด้อจ้าเด้อ แล้วก็มาจ้ำน้ำเนี่ย หอมผักกระแยง อันนี้ผักกระแยงที่ออมใส่นี่ค่ะ หอมหอม แซ่บแซ่บ อืม หากินง่ายๆมันก็น่ะ <coughs> บักหอยโข่งหวานหวานค่ะพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ลองเคยกินเด้อลองเบิ่งค่ะลองเบิ่ง <coughs> หวานกรอบพร้อม นุ่ม เนื้อนุ่ม อืม ผักกระแยง จ้ำแจ่ว แซ่บคักอีหลีค่ะ อืม อร่อยมาก โอ้ย จิ้มเนื้อมันสด อืมเนื้อนี่ แซ่บค่ะพี่น้องตอนนี้ละเด้อ ไปชมเบื้องหลังได้ค่ะมีเบื้องหลัง วิธีการเฮ็ดให้เบิ่งพร้อม แซ่บมาก